สิทธิวิชามหามันตัง จินดามณีทิวากรัง ภูมิยาโจรปาปัสสมิง ทิพพจักขุง ถาวทิสเร จันทาเทวี อัสสมุขี ทุติยา ปทรัคคนามณีจินดา ปัญจทานังยะสังทาสีทาสัง มาตาปุตตังวะโอรสังมณีจินดา สหัสสะโกติเทวานัง มนุสสะเทวานัง สมณจิตตัง ปุริสจิตตัง อาคัจฉาหิปริเทวันติปิยังมะมะ สัพเพชนาพหูชนามหามณีจินดา เอหิพุทธังปิโยเทวะมนุสสานัง มหามณีจินดา เอหิธัมมังปิโยพรหมานะมุตตโม มหามณีจินดา เอหิสังฆังปิโยนาคาสุปันนานังปินินทริยังนะมามิหัง พุทโธโสภควาธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา อินทเสนหา พรหมเสนหา อิทธิเสนหาราชาเทวีมณีรักขัง จิตตังปิยังมะมะ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ